และนี่คือ 4 คำถามที่จะบอกอนาคตของคุณได้แม่นกว่าหมอดูครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะรู้ว่าปี 2021 จะเป็นยังไง 2022 หรือว่าปี 2031 จะเป็นยังไง ไม่ต้องไปหาหมอดูครับ ตอบคำถาม 4 ข้อนี้ของผม แล้วจะรู้ทันทีว่าชาตินี้คุณจะสำเร็จหรือคุณจะล้มเหลวครับ คำถามข้อที่ 1 ครับ 5 คนที่คุณคุยด้วยล่าสุด หรือ 5 คนที่คุณคุยด้วยมากที่สุดคือใครครับ คุณลองไปดูในเบอร์โทรศัพท์ที่คุณโทรออกล่าสุด ลองไปดูในแชทเฟซแชทไลน์ที่คุณคุยด้วยมากที่สุด และตอบมาครับว่าเป็นใครครับ เพราะเขาบอกว่าคนเราในชีวิตจะเป็นไปตาม 5 คนเฉลี่ยที่คุณคุยด้วยครับ 5 คนเฉลี่ยที่คุณคุยด้วยเนี่ยคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้รวยกว่าคุณ รวยน้อยกว่าคุณ หรือว่าเป็นพวก loser mindset แน่นอนครับ อนาคตของคุณไม่ไปไหนครับ เพราะมันเป็นการที่ยากมากๆมากๆเลยกับการที่คุณคุยกับ loser mindset แล้วคุณจะเป็น winner mindset คุณคุยกับพวกขี้แพ้ แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะไปไม่ได้ เพราะว่าคนพวกนั้นเนี่ยก็จะพยายามกล่อมคุณครับ แล้วผมจะบอกให้นะฮะ พวกขี้แพ้ชอบคุยกับขี้แพ้ครับ ขี้แพ้ลักษณะคือชอบหาข้ออ้างในชีวิต อย่าทำเลยตอนเนี้ยมันเศรษฐกิจแย่นะ ตอนนี้ขายของไม่ดีนะ อย่าทำเลยเราว่ามันเสี่ยง ไอเนี่ยมันยาก เราว่าเราเด็กไป เราว่าเราแก่ไปครับ เหมือนที่เพลงเขาร้องว่าคนเหงาเข้าใจคนเหงาส่งสายตาเศร้าๆ มาทักทายกันครับ ขี้แพ้ก็เข้าใจขี้แพ้ครับ ส่งสายตาเศร้าๆ มาทักทายกันเช่นเดียวกันครับ คนพวกนี้จะชอบคุยกันครับ เขาบอกว่า show me your friends and I will show you your future ครับ เอาเพื่อนคุณให้ผมดูแล้วผมจะบอกเลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับ เอาคนรอบข้างของคุณให้ผมดูผมจะบอกเลยครับว่าอนาคตเนี่ยเป็นยังไง ถามว่าแล้วคนรอบข้างไม่ดี เราจะชักนำคนรอบข้างให้ดีขึ้นได้ไหม สมมุติว่าคนรอบข้างคุณเป็น loser mindset คุณเป็น winner mindset หรือ mindset ผู้ชนะ คุณจะลากคนพวกนี้เป็น winner mindset ของคุณได้ไหม ทำได้ครับ แต่โคตรเหนื่อยเลยครับ คุณเคยเห็นรถเสียบนทางด่วนไหมครับ รถเสียบนทางด่วนแล้วเขาต้องมีรถลากอะครับ รถที่จะต้องลากรถเสียไปอะคุณต้องทำเหมือนรถลากอะครับ แล้วสำคัญคือรถข้างหลังเนี่ยไม่ได้เปิดเกียร์ว่างไว้ด้วยนะครับ เหยียบเบรกครับ เพื่อให้รถคันหน้าเนี่ยมันลากยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น ดังนั้นวิธีการเดียวผมจะแนะนำเลย ถ้าคุณยังคบกับ loser mindset ถ้าคุณยังมีคนรอบๆข้างเป็น loser mindset มี 2 อย่างที่คุณเลือกได้ครับ คือจมไปกับเขา หรือออกจากเขามาครับ และคำถามข้อที่ 2 ครับ ที่คุณจะถามตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าชาตินี้คุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวครับ คือ หนังสือ 5 เล่มที่คุณอ่านล่าสุดคืออะไรครับ ผมยังไม่กล้าถามนะครับว่าอ่านล่าสุดเมื่อไหร่ครับ อาจจะเป็น 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว บางคนผมเคยถามเขาบอกว่าอ่านตั้งแต่เรียนจบก็ไม่อ่านหนังสือมาอีกแล้ว และสมมุติว่าคุณอ่าน 5 เล่มที่คุณอ่านล่าสุดคืออะไรครับ มันทำให้คุณรวยขึ้นไหมครับกับหนังสือนั้น หรือเป็นแค่หนังสือนิยาย เป็นหนังสือนิตยสาร เป็นหนังสือที่มันไม่ประเทืองสมอง เป็นหนังสือที่มันไม่ทำให้คุณรวยขึ้นครับ ถ้าคุณไม่สามารถหาคนรอบๆข้างที่คุณคบและทำให้คุณเจริญขึ้นได้ คุณไม่สามารถเข้าถึงคนที่สำเร็จมากกว่าคุณได้ หนังสือเป็นอีกวิธีการหนึ่งครับ ที่คุณจะหล่อหลอมรอบๆข้างคุณ ให้คุณมี mindset ของผู้ชนะ และมี mindset ของคนสำเร็จครับและหนังสือ 5 เล่มที่คุณอ่านล่าสุดคืออะไรครับ คำถามข้อที่ 3 ที่คุณต้องถามตัวเองคือ เพจหรือ YouTube Channel ที่คุณ follow ล่าสุด 5 อย่างที่คุณดูบ่อยที่สุดคืออะไรครับ ใต้โต๊ะกินข้าวดาราไหมครับ ตามติดชีวิตดาราไหมครับ คุณต้องไปเสพข่าวนะครับ ว่าดาราคนนั้นเลิกกับไฮโซคนนี้เพราะอะไร ดาราคนนี้เลิกคบกับคนนั้น คนนั้นเกาเหลาคนนี้ คุณจะเสพไปเพื่ออะไรฮะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรชีวิตคุณเลยครับ เขาจะเกาเหลากับใคร เขาจะตีกับใคร มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ไม่ได้ทำให้พ่อแม่คุณสบายขึ้นครับ คุณตามเพจอะไรครับ หรือคุณตามเพจเฉพาะบันเทิง entertainment หรือคุณตามเพจที่พัฒนาสมองพัฒนาความรู้ เพจที่ทำให้เงินในกระเป๋าตังค์คุณเพิ่มมากขึ้นครับ และคำถามข้อที่ 4 ครับ กิจกรรมยามว่างที่คุณทำหลังเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์คืออะไรครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ โอ้ผมรู้สึกไม่มีเวลาเลยครับ จะไปทำธุรกิจหรืออะไร ผมมีเวลาผมทำอะไรครับ เที่ยวต่างจังหวัดผมทำอะไรครับ เดินห้างช้อปปิ้งครับ ผมทำอะไรครับ อยู่บ้านก็เปิดหนังดูครับ และชีวิตคุณจะก้าวหน้าไปถึงไหนล่ะครับ ชีวิตคุณก็เป็นไปตามเวลาที่คุณใช้ในช่วงเวลาว่างนี่แหละครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองแบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะโพสต์ถึงคุณทุกวัน บางวันเป็นการขาย บางวันเป็นการทำธุรกิจ บางวันเป็นการพัฒนา mindset ครับ บางวันเป็นการตอบคำถามจากแฟนเพจที่ถามเข้ามาครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถกดติดตามที่ Line @banksupakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ